หากชาวนาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการอยู่ดีมีสุขในช่วงที่หนึ่งเจ้า
ทุกคนอยากอยู่ดีมีศักดิ์ศรีและความสุข กายใจห่างไกลทุกข์อิ่มเอมสุขทุกสถานควรทำเหตุไว้ก่อนผลจะย้อนมาไม่นานเหตุดีพาสำราญแต่ชั่วพานพบเศร้าใจ ตั้งตน
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอยู่ดีมีสุขช่วงที่หนึ่งเจ้าปิ๊กมาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคยทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงหรือว่า สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะเจ้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะเจ้าข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทำหน้าที่ดำเนินรายการเหมือนเช่นเคยมาพร้อมกับทีมงานจากศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรนะเจ้าส่วนใหญ่เสาร์สัปดาห์ที่ห้าของกู้เดือนนะเจ้าเราก็จะมาปะกันเตื้องเรื่องราวเกี่ยวกับพืชไร่นะเจ้าที่ใจน้ำน้อยก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะปลูกทดแทนการปลูกข้าวที่ใจน้ำหนักนะเจ้าซึ่งทางผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนก็เชิญชวนท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.เฮานะเจ้ามาปลูกพืชไร่ที่ใจน้ำน้อยกันบ่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงเนี่ยนะเจ้าอันนี้ท่านผู้ฟังที่สนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดได้ในเรื่องของการจองเมล็ดพันธุ์พืชไร่ต่างๆสอบถามที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด ปะกันได้ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกนะเจ้า อาเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่า คุณสุพรรณีเป่งคำ นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่ จนให้เรื่องฟังแปรรูปอาหารจากถั่วเหลือง แต่ช่วงแรกไปรู้จักเรื่องของถั่วเหลืองพันธุ์ต่างๆ แล้วก็การใช้ประโยชน์ของมันสักหน่อยก่อนก็ได้เจ้า อาเจ้าตอนนี้เราไปพบกับคุณสุพรรณีเป่งคำกันก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณสุพรรณีเจ้า
สวัสดีค่ะคุณแสงเทียนนะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
เจ้ามาอู้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับพืชไร่เนาะ ซึ่งคุณสุพรรณีก็ทำงานทางด้านวิชาการเกษตรปฏิบัติการอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ ส่วนใหญ่เฮาก็ที่นี่จะเน้นเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาโดยเฉพาะทางเชียงใหม่ทางภาคเหนือได้ปลูกถั่วเหลืองกันเนาะ อย่างน้อยก็ปลูกไว้กินเนาะ
เจ้า
เหลือก็เอาแบ่งปัน หรือว่านักๆเขาก็เอาขาย บางทีที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เขาก็ส่งเสริมในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปตัวนะเจ้า ซึ่งเดี๋ยวสักคำนึงเขาก็คงจะมาชวนท่านฟังแปรรูปกันตัวเหมือนกันนะเจ้า เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์ของถั่วเหลืองทางบ้านเฮาตอนนี้เปิ้นปลูกกันนักกันหลาย
เจ้า
แล้วก็พันธุ์ที่เปิ้นนิยมปลูกกันในบ้านเฮามีพันธุ์อะไรอย่างกันพ่องเจ้า
โดยส่วนใหญ่พันธุ์ที่ตั้งศูนย์วิจัยพืชไร่นะได้ทำการปรับปรุงพันธุ์นะคะก็จะแบ่งเป็นสองประเภทเนาะอย่างประเภทแรกนี่จะเป็นถั่วเหลืองที่เก็บเกี่ยวตอนผลผลิตมันแห้งแล้วกับถั่วเหลืองฝักสดเนี่ยนะเจ้า ก็กรณีของถั่วเหลืองประเภทกลุ่มแรกเนี่ยที่เราเก็บเกี่ยวตอนมันแห้งเนี่ยนะก็จะมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดพันนะคะพันธุ์แรกเนี่ยก็จะเป็นเชียงใหม่หกเนาะเชียงใหม่หกสิบสจห้าเชียงใหม่สองสุโขทัยสองสุโขทัยสามแล้วก็นครสวรรค์หนึ่งนะเจ้าแต่ว่าทางบ้านเฮาเนี่ยที่เปิ้นปลูกกันส่วนใหญ่นะก็จะมีหลักๆก็ตอนนี้จะเป็นเชียงใหม่หกสิบแล้วก็พันธุ์ที่เพิ่งออกใหม่ได้การรับรองพันธุ์เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยค่ะก็จะเป็นเชียงใหม่หกอะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้กรณีของพันธุ์ถั่วเหลืองที่มีอายุสั้นที่เปิ้นนิยมปลูกต่อจากการปลูกข้าวโพดก็จะเป็น เชียงใหม่สองซึ่งตรงนี้ อยากจะขออนุญาตอันแนะนำลักษณะเด่นของแต่ละพันธุ์สักน้อยนะที่ปลูกในภาคเหนือเฮานะอย่างกรณีของเชียงใหม่หกสิบเนี่ย ท่านผู้ฟังทุกท่านถ้าจะรู้จักลักษณะการเจริญเติบโตลงทั้งผลผลิตของเชียงใหม่หกสิบนี่พอสมควรแล้วนะคะเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกมานานนะ
เจ้าอยู่คู่เกษตรกรต่างภาคเหนือมาเมินเนาะนิยมปลูกกันเอนะเจ้าเชียงใหม่หกสิบมันดีจะใดเจ้าลักษณะเด่นมันนะเจ้า
นั่นแหละค่ะ กรณีของเชียงใหม่หกสิบนี่มันจะเป็นพันธุ์ที่บ่ค่อยทอดยอดแล้วก็ผลผลิตสูงอะค่ะประมาณสามร้อยกิโลกรัมต่อไร่แล้วก็ทนทานต่อโรคโรคราสนิมอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วัน นอกเหนือจากนี้นะพันธุ์ที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะที่ออกมาใหม่นะที่ทางศูนย์วิจัยพืชไร่ ออกมาใหม่นะคะคือพันธุ์เชียงใหม่หกเนี่ยค่ะ จะเป็นพันธุ์ที่ มีความต้านทานโรคราสนิมแล้วก็ราน้ำค้าง แต่ตัวนี้ลักษณะของเปิ้ลก็คือว่าอายุเปิ้ลจะยาวกว่าพันธุ์เชียงใหม่หกสิบประมาณห้าถึงเจ็ดวันเนี่ยนะคะเผื่อว่าอยากจะปลูกปรับเปลี่ยนเลี่ยงฝนเนี่ยประมาณนี้ซึ่งสภาพแวดล้อมของเขาณตอนนี้มันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันแปรปรวนเนาะกะอย่างมาถูกเนี่ยเจ้า
แม่นเจ้า เตื้ออันหน้าหนาวก็มีฝนตกก็มีนะเจ้าเตื้ออันอย่างช่วงเนี้ยน่าจะฝนตกหนักละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังมาตกเอียนะเจ้า
ค่ะ
ซึ่งก็ปีนี้เปิ้นก็บอกว่ามาจ้าไปหน่อยเอียเจ้า
เจ้า
อันเนี้ยสภาพอากาศก็เริ่มแปรปรวน
ค่ะ
ทำการปลูกพืชเฮาก็ต้องมีการวางแผนกันดีๆหน่อยนะเจ้า
ค่ะ
พันธุ์นี้ก็ต้องฮื้อเหมาะฮื้อเปิงกันแล้วกันเนาะ
เจ้า
เจ้าเจียงใหม่หกเอนะเจ้าเป็นพันธุ์ใหม่ของศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเจ้าอันนี้ทางภาคเหนือเฮาเกษตรกรเปิ้นก็นิยมปลูกกันอีกเจ้า
ตอนนี้เริ่มมีการนิยมปลูกแพร่หลายมากขึ้นนะคะแต่ว่ากรณีของเชียงใหม่หกเนี่ยค่ะคือต้นลำต้นของของเปิ้ลนะคะจะสูงกว่าพันธุ์เชียงใหม่หกสิบนะคะเนื่องจากว่าเป็นกึ่งทอดยอดเนาะแล้วถ้าเกิดปลูกในสภาพพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะเปิ้ลก็จะลำต้นจะสูงล้มง่ายอะค่ะเจ้าก็ตอนนี้นอกนอกเหนือจากนี้ข้อมูลที่ทางนักประมวลที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เปิ้ลไปทดลองปลูกในภาคอีสานนะคะก็ได้รับความนิยมพอสมควร
เจ้าอันนี้ก็เป็นประเภทกินสดอีกเจ้า
อ่าเป็นถั่ว
เชียงใหม่หกหรือว่าเอาเป็นเป็นแห้ง
เป็น เป็นถั่วเหลืองแห้งเจ้า
ถั่วเหลืองแห้งอยู่นะเจ้าเชียงใหม่หกนะเจ้าแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันเนาะก็คือมันขี้เต้าเนาะมันต้นมันสูงเจ้าอันนี้ก็สังเกตดูให้ดีแต่ว่ามันลักษณะเด่นมันก็คือต้านทานโรคราสนิมแล้วก็ราน้ำค้างอันนี้ลักษณะเด่นของเปิ้ลนะเจ้าเชียงใหม่หกก็สองพันแล้วเนาะเชียงใหม่หกสิบเชียงใหม่หกอันนี้ได้รับความนิยมทางภาคเหนือและแหมพันหนึ่งละเจ้า
ค่ะ ค่ะ เจ้า เจ้า อ่าเป็นพันธุ์เชียงใหม่สองนะคะตรงนี้เป็นกึ่งทอดยอดเหมือนกันค่ะแต่ข้อเด่นของเปิ้ลเนี่ยก็คือว่าอายุสั้นแล้วก็ต้านทานโรคราน้ำค้างส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเขาเนี่ยค่ะจะนิยมปลูกอันต่อจากข้าวโพดเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าอายุยาวเกินไปเนี่ยช่วงพอฝนมาแล้วเปิ้ลก็จะปลูกข้าวโพดล่าไป
พันธุ์เชียงใหม่สองนะเจ้าอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของเปิ้ลเนาะอันนี้เป็นพันธุ์ถั่วเหลืองที่ได้รับความนิยมนะเจ้าทางภาคเหนือเฮาที่ส่วนใหญ่ก็จะมาปลูกกันนะเจ้าทางภาคเหนือแล้วก็ที่สำคัญศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เฮาก็นอกจากจะส่งเสริมการปลูกบางทีสักเตื้อเฮาก็รับซื้อเมล็ดพันธุ์คืนมาตัวเพื่อขยายผลต่อไปให้เกษตรกรกลุ่มต่อไปอีกก็มีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เจ้า
เจ้าซึ่งถั่วเหลืองที่นิยมกันนอกจากหมู่นี้แล้ว เจ็ดพัน แล้วเนาะเราก็จะมีถั่วเหลืองฟักสดตัวอีกเจ้า
แม่ละเจ้า
อืมมีกี่พันเจ้าที่เปิ้นนิยมกันเจ้า
ตอนนี้ที่ออกจากศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นี่ก็จะมีอยู่ สองพัน ก็ได้แก่เชียงใหม่หนึ่งนะคะแล้วก็เชียงใหม่แปดสี่ขีดสองเจ้า
ซึ่งมันก็มีลักษณะเด่นจะใดพ่องเจ้าอันได้รับความนิยมกันเนี่ยเจ้า
ลักษณะเด่นของเชียงใหม่ แปดสี่ขีดสอง นะคะ ตรงนี้คือเป็นพันธุ์ใหม่แล้วก็ของเปิ้ลนี่คือจะเป็นมีเป็นถั่วเหลืองฝักฝักสดต้มนะคะ ที่มีกลิ่นหอมใบเตยอะค่ะ ซึ่งเป็นโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่เป็นระยะเก็บเกี่ยวนะคะ เอ่อ หกสิบสามถึงหกสิบเก้า วันเนี่ยนะคะ จะเริ่มมีกลิ่นหอมเนี่ยค่ะ
ลักษณะเด่นของเปิ้ลนะเจ้า
ค่ะ
อันนี้หันว่าบางบางรายผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรที่เปิ้นปลูกเนี่ยก็จะมีคนฮับซื้อเนาะบางส่วนก็ขายในตลาดบนที่เปิ้นนิยมกันเนาะเจ้าเพราะกลิ่นมันหอมเหมือนใบเตยใบอ้ม
จ้ะ
หรือว่าหวานข้าวใหม่บ้านเฮาเนี่ยเจ้าคนก็จะนิยมกันแล้วก็หันว่าทางญี่ปุ่นเปิ้นก็นิยมบริโภคถั่วเหลืองฝักสดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เจ้าอันนี้ก็พันธุ์นี้ก็น่าจะออกมาเพื่อจะสนองความต้องการของตลาดแห่งกลุ่มนี้ก็ได้นะจ๊ะก็ได้เนาะนอกจากพันธุ์เชียงใหม่ แปดสิบสี่ขีดสอง เป็นพันธุ์ถั่วเหลืองฝักสดแล้วพันธุ์เชียงใหม่หนึ่งอันนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะเจ้า
แม่นละค่ะ
อืมจ้ะอันนี้หันว่า อันเป็นใดเจ้าน้ำอายุการเก็บเกี่ยวก็เวลาก็เมินกว่าเชียงใหม่แปดสิบสี่ขีดสองไปน้อยหนึ่งก็เจ้า อายุการเก็บเกี่ยว
อายุการเก็บเกี่ยวแม่นละค่ะก็ตรงนี้ก็จะประมาณ
เจ้า
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันเนี่ยนะคะ
จะอู้ไปก็บ่เมินตั้งใดเนาะอู้ถึงว่า ถ้าเก้าสิบวันนี้ก็สามเดือนเนาะอันนี้ก็ประมาณสองเดือนปลายก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะเจ้าก็ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือเฮาบางท่านเพิ่นก็ปลูกข้าวเสร็จละเอ็นะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็ปลูกถั่วเหลืองเอ็นะเจ้า
เจ้า ค่ะ เจ้า เจ้า
เว้นช่วงสักฤดูนึงจากนั้นก็ค่อยไปปลูกข้าวแหมเตื้องเอ็นะเจ้าอันนี้เห็นว่ามันเป็นระบบที่จะช่วยในเรื่องของลดในเรื่องของโรคแมลงต่างๆได้โดยมันก็เจ้า
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถจะทำได้นะจ๊ะท่านฟังที่เป็นเกษตรกรทางภาคเหนือเฮาอู้ถึงสถานการณ์การผลิตและก็การตลาดของถั่วเหลืองในบ้านเฮาเนาะประเทศไทยบัดเดี๋ยวนี้เป็นจะได้พ่องจะมีการปลูกนักน้อยเมื่อหือเจ้าคุณสุพรรณีเจ้า
ในช่วงอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากการพยากรณ์ผลผลิต ถั่วเหลืองนะคะของจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะเจ้าที่อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดช่วงประมาณเดือนเมษาของปีนี้นะก็ทราบมาว่าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วปีนี้ผลพื้นที่ปลูกอะค่ะมันก็ประมาณลดลงประมาณ สองพัน สองพัน กว่าไร่จากปีที่แล้วเนี่ยปลูกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้า ไร่แต่ปีนี้ลดลงเป็น หนึ่งแสน แปดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไร่แล้วก็เมื่อเทียบกับพื้นที่เพาะปลูกที่ที่มันลดลงนะผลผลิตก็ลดลงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตันโดยที่ว่าปีห้าเจ็ดเนี่ยผลผลิตก็ มีประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ตันนะส่วนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยก็เหลือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ตันถ้าเปรียบเทียบผลผลิตต่อไร่นะเจ้า ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะมีประมาณสองร้อย เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็ปีนี้ค่ะ ผลผลิตเฉลี่ยทั่วประเทศนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่นะ ถือว่าผลผลิตปีนี้ต่อไร่ก็เพิ่มขึ้นนะ เจ้า
ถึงแม้ว่าพื้นที่การปลูกจะลดลงไปน้อยเอนะเจ้า
ค่ะ
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะเจ้า
เจ้า
อันนี้ก็ต้องช่วยกันปลูกนะว่าถั่วเหลืองนี่ก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจได้อยู่นะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวคนก็หันมาบริโภคกันนักขึ้นเนาะ กินกันนักขึ้นเพราะว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพจีเอียดนะเจ้า เจ้า พูดถึงคุณค่าของถั่วเหลืองสักน้อยหนึ่งก็แล้วกันนะเจ้า มีประโยชน์ด้านใดพ่องนะเจ้า
ค่ะกรณีคุณค่าทางโภชนาการของถั่วเหลืองนะ ถ้าเกิดเรามาดูตรงองค์ประกอบทางเคมีของถั่วเหลือง ก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไขมันนี่ก็ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเส้นใย แต่ที่เด่นๆของถั่วเหลืองก็จะเน้นทางด้านโปรตีน
เป็นว่าเป็นโปรตีนที่ราคาถูกตัวนะเจ้า มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะเจ้า
เจ้า
ถั่วเหลืองนี่นะเจ้า บางท่านเพิ่งก็บอกกินจีนนี่นะเจ้า เพิ่งก็จะกินโปรตีนจากถั่วไอ้นะแตนนะ ถั่วเหลืองก็เป็นทางเลือกนึ่งได้นะเจ้า แล้วก็ตอนนี้หลายท่านก็มาดูแลสุขภาพกันนักขึ้นเนาะ เพราะว่า เอ่อเปิ้นฮ้องอย่างโรคภัยไข้เจ็บมันก็นักโตยอาจจะบางอย่างบางบางโรคเปิ้นก็บ่อยากจะให้กินจีนเอ็นะฮะ คนก็มากินเป็นพวกโปรตีนจากพืชแทนก็คือถั่วเหลืองนั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง หันว่าถั่วเหลืองนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างด้วยกัน ช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกันกะเจ้า
ค่ะ
มีอย่างพ่องนะเจ้า เราท่านผู้ฟังฟังสักหน่อยละเจ้า คุณสุพรรณีเจ้า
ค่ะ อย่างกรณีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบบเหมือนทานเพื่อป้องกันโรคอะไรอย่างซะมากกว่านะคะ เพราะว่าตรงนี้เราคงแบบใจแบบว่าอู้ในแนวของเป็นยารักษานะคะ
เจ้า
ก็อย่างที่ผ่านมาที่งานวิจัยของอย่างประเทศอเมริกานะคะเพื่อก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับถั่วเหลือง แล้วก็แนะนำให้กินถั่วเหลืองกันเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าทางอเมริกาเนี่ยเปิ้นก็จะประชากรของเปิ้นนะคะก็จะมีแบบสถิติเป็นโรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน มะเร็งเต้านมอย่างในประเทศเปิ้นน่ากันเมื่อเทียบกับอันประเทศเอเชียของบ้านเฮานะคะ ที่บ่ค่อยมีโรคหมู่นี้สักเท่าใดอะอย่างกรณีของมันที่เรื่องโรคหัวใจ อาหารจำพวกกลุ่มถั่วเหลืองเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับหัวใจ แล้วก็ยังลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจนะ เพราะว่าทางอเมริกาเนาะเปิ้นก็มีการทำวิจัยนะคะ ว่าผลดีของถั่วเหลืองเนี่ยมันจะมีในการลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ โดยเปิ้นทดลองในคนที่มีระดับ แอล ดี แอล นะคะ คอเลสเตอรอลในเลือดสูงเนี่ยค่ะ คือเข้าประทานถั่วเหลือง แล้วก็หลังจากนั้นก็ตรวจสอบก็พบว่าสามารถลดระดับไขมันในเลือดได้นะคะ ซึ่งลดได้ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเจ้า
ก็มีประโยชน์เนาะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเอเนาะเจ้า
ค่ะ
ถ้ากินถั่วเหลืองแล้วก็มีงานวิจัยรองรับแล้วตัวเอเนาะเจ้าแล้วคนก็เป็นกันนักกันหลายตัวนะเจ้าว่าเดียวเนี่ยเนาะไขมันดีไขมันเลวอีในในร่างกายเฮาอีนะเจ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆเนาะหมู่กลุ่มเบาหวานความดันโรคหัวใจเอนะเจ้าเพราะฉะนั้นกินถั่วเหลืองมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจเนาะนอกจากนั้นหันว่าถั่วเหลืองก็มีประโยชน์ทำหลายด้านตัวเอกเจ้า
ค่ะ นอกเหนือจากโรคหัวใจที่กล่าวมาข้างต้นตะกี้นะ ในถั่วเหลืองเนี่ยก็ยังมีไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งสามารถลดระดับคอเลสเตอรอล อย่างตะกี้ที่บอกว่าสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลได้แล้วนะคะ ยังมีไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งตัวนี้ค่ะจะมีการออกฤทธิ์เหมือนกับฮอร์โมนไม่ยิงเฮาทำให้เกิดการยืดหยุ่นของหลอดเลือดที่ดีขึ้นนะ หลังจากที่เรากินถั่วเหลืองไปแล้ว ซึ่งจากงานทดลองเนี่ยเปิ้นทดลองในผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ จากโรคหัวใจแล้วก็ได้รับถั่วเหลืองค่ะ เพราะว่าสามารถลดอาการเจ็บหน้าอก แต่แถมอีกทางนึงนะคะเปิ้นก็ยังกลัวกันว่าเอ๊ะแบบอย่างถั่วเหลืองมันมีไฟโตเอสโตรเจนถึงแม้จะเป็นออกฤทธิ์คล้ายๆกับฮอร์โมนแม่ยิงนะคะ มันจะมีผลทำให้เกิดผลข้างเคียงอะไรอย่าง อย่างเช่นว่าไขมันในเลือดสูงก่อหรือว่าเกิดมะเร็งมดลูกเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
แต่จริงๆนะก็คือในถั่วเหลืองมีไฟโตเอสโตรเจนนะเจ้า
เจ้า
ก็สามารถที่จะก็เป็นฮอร์โมนไม่ยิงได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็ช่วยได้อย่างไม่ยิงเฮาเวลาอายุนักๆเอียเจ้าก็เป็นวัยทองกันนะเจ้าบางทีก็วุบวุบฮ้อนฮ้อนหนาวหนาวเอียเจ้าถ้ากินถั่วเหลืองก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพเปิ้นก็จะมีเปิ้นหน่อยออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนไม่ยิงตัวเอเนาะเพราะฉะนั้นกินถั่วเหลืองดีนะเจ้า
เจ้า ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะเป็นเครื่องดื่มก็แล้วแต่เป็นน้ำเต้าหู้เป็นอย่างเงี้ยนะเจ้าก็แล้วแต่นะเจ้านอกจากจะมีประโยชน์ต่อคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็ไม่ยิงที่ค่อนข้างจะขาดเนาะไฟโตเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนไม่ยิงกินถั่วเหลืองก็จะดีเหมือนกันนะเจ้า
ค่ะ เจ้า
นอกจากนั้นกลุ่มโรคอื่นนะเจ้าพอจะบรรเทาได้ก็เจ้าถั่วเหลืองเนี่ยเจ้า
กรณีของในกลุ่มผู้ชายที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ก็จะมีงานวิจัยที่เปิ้นศึกษาในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าในต่อมลูกหมากเนี่ยมีอัตราการเกิดเซลล์มะเร็งอะค่ะ ปอๆกันกับทางคนทางอเมริกา แต่คนในประเทศญี่ปุ่นเซลล์มะเร็งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันจะไม่ค่อยลุกลามต่อทางปูนเนี่ย โดยมาศึกษาพฤติกรรมการกินของของทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เปิ้นกินถั่วเหลืองหรืออย่างประเภทนี้เหมือนกันนะคะ ก็เพราะว่าเปิ้นก็เลยเชื่อว่าสารไอโซฟลาโวนนะคะ จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมาก นอกจากนี้ยังมีการทดลองในในหนูเนาะ เพราะว่าสารไอโซฟลาโวนเนี่ยจะยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกในต่อมลูกหมากตัวเองเจ้า
ก็สารชนิดนี้ก็อยู่ในถั่วเหลืองเอนะเจ้า
นั่นแหละเจ้า
แสดงว่าคนญี่ปุ่นเพิ่นชอบทานถั่วเหลืองเนาะก็เลยมีงานวิจัยออกมาแล้วนะเจ้าว่า
ค่ะ
เปิ้นฮ้องยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมาก ถ้าหากว่าเฮากินถั่วเหลืองนะเจ้าก็มีสารไอโซฟลาโวนนี้อยู่เนาะนอกจากนั้นไม่ยิงเฮาเตื้อสูงวัยมาเฮาก็จะมีปัญหานอกจากจะ ฮอร์โมนเพศจะเริ่มหมดแล้วเอ๊ะนะเจ้าบางคนก็จะเป็นโรคกระดูกพรุนนะเจ้า อันเตื้ออันจังเปิ้นเต่าอย่างนั้นจะกระดูกมันพลอยเนาะอันนี้
เจ้า
ถั่วเหลืองพอจะมีประโยชน์บรรเทาในเรื่องของโรคเหล่านี้ได้พ่องกับเจ้ามีงานวิจัยพ่องกับเจ้า
ตรงนี้ก็มีงานงานวิจัยในแถบประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะก็เพราะว่าอัตราการการเกิดกระดูกสะโพกหลังที่หักอะค่ะหลังจากหกล้มอะค่ะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะต่ำกว่าในอเมริกา ยังมีการทดลองในในหนูนะเพราะว่าโปรตีนจากถั่วเหลืองสามารถทำให้กระดูกหนาขึ้น เปิ้นก็เลยเชื่อว่าถ้าเฮากินถั่วเหลืองในปริมาณที่มันเพียงพอแล้วก็ร่วมกับการกินแคลเซียมในปริมาณที่มันจะอันพอเพียงกับ ร่างกายเราแต่ละวันนะก็จะป้องกันกระดูกพรุนได้ตัวเองเจ้า
ก็ถือว่ากินถั่วเหลืองมีประโยชน์แน่นอนนะเจ้า
ค่ะ
รวมถึงแม่ยิงเฮาที่เป็นแม่ยิงวัยทองตัวแม่งกับเจ้า
เจ้า
เพื่อเฮาอายุห้าหกสิบไปแล้วก็เริ่มประจำเดือนก็เริ่มค่อยเสี่ยงเลยเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องของวัยทองเข้ามาและเนาะเจ้าอันนี้ฮอร์โมนเริ่มจะเสี่ยงนะสำหรับแม่ยิงเฮาการกินถั่วเหลืองก็จะมีประโยชน์เหมือนกันแม่นกับเจ้า
เจ้า นั่นแหละค่ะ เพราะว่าในอย่างในกรณีที่ดูแลป้องกันเรื่องโรคกระดูกพรุนนะไม่ใช่ว่าเรากินก้าแคลเซียมแต่อย่างก็กินแคลเซียมอย่างเดียวเพราะว่า อย่างบางเตื้อคุณคุณแสงเทียนก็อาจจะได้ยินเหมือนกันไหมคะว่า ถ้าเกิดว่าแคลเซียมในร่างกายหนักเนี่ยค่ะก็จะเกิดอาการกระดูกงอกอะไรอย่างประมาณนี้นะแล้วก็ถ้ากินที่ เหมาะสมนะคะก็ควรจะมีแบบได้รับวิตามินดีจากแสงแดดหรือว่าแมกนีเซียมที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้ากับร่างกายตัวเองนะ
เจ้าสรุปแล้วก็คือมีประโยชน์แน่นอนนะเจ้าแล้วก็มีงานวิจัยรองรับโดยนะเจ้าตึงในบ้านเฮาแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆอย่างญี่ปุ่นหรือว่าแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกานะเจ้าซึ่งก็มีงานวิจัยหลายเรื่องเหมือนกันรวมถึงเรื่องของ
ค่ะ
ของมะเร็งเหมือนกันซึ่งคนปัจจุบันก็เป็นกันนักนะเจ้าเนาะพูดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าไม่ยิงก็เป็นมะเร็งเต้านมพ่องเนี่ยเจ้าพ่อใจก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะเจ้าอันนี้ก็หันว่ามีงานวิจัยเหมือนกันเกี่ยวกับกินถั่วเหลืองแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอีกเจ้า
ค่ะแม่นแล้วค่ะเพราะว่าอย่าง ในกรณีของที่เป็น คาดว่าการเกิดมะเร็งอย่างต่างๆเนี่ยมันจะมาจากพฤติกรรมที่เรากินอาหารเนื่องจากที่ว่า คนในเอเชียเนี่ยจะมีการเกิดโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมลำไส้หรือต่อมลูกหมากเนี่ยต่ำกว่าต่างยุโรปแล้วก็เมื่อเทียบกับงานวิจัยที่เป็นพบเปรียบเทียบกับคนเอเชียนะคะที่ย้ายไปทำงานในแถบยุโรปอะจะมีโอกาสเกิดมะเร็งอะพอๆกับคนยุโรปดังนั้นอาหารจากถั่วเหลืองอะ มีคุณสมบัติในการป้องกันมะเร็งเพราะว่ามีสาร ต้านอนุมูลอิสระนะไขมันต่ำแล้วก็มีใยอาหาร ซึ่งข้อมูลเนี้ยรับรองได้จากสมาคมโรคมะเร็งของอเมริกาเจ้า
เพราะนั้นมั่นใจได้นะเจ้ากินถั่วเหลืองมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนนะเจ้านอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาปลูกกันแล้วนะเจ้าเฮาก็ยังสามารถจะผลิตเป็นอาหารในท้องถิ่นของเฮาทางภาคเหนือเฮาก็จะใช้ตลอดเลยถั่วเน่าเมอะเนาะน้ำเต้าหู้ถั่วเน่าแคบอย่างเงี้ยนะเจ้าเวลาถั่วเน่าแคบถั่วเน่าเงี้ยมือเฮาปรุงอาหารต่างๆของทางภาคเหนือเขาก็จะมีหมูเนี้ยเป็นส่วนผสมตัวนะเนาะก็จะปรุงอาหารทำให้รสชาติล้ำขึ้นเนี่ยนะเจ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะมาช่วยกันกินถั่วเหลืองหรือว่าบริโภคถั่วเหลืองมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนแล้วก็มีงานวิจัยตึงในและต่างประเทศรองรับแน่นอนนะเจ้า เอาละเจ้าตอนนี้เราจะให้คุณสุพรรณีเป่งคำนะเจ้านักวิชาการเกษตรปฏิบัติการศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่กรมวิชาการเกษตรย้างกันคำเดียวนะเจ้าเดี๋ยวพี่มาพบกันต่อกับรายการอยู่ดีมีสุขช่วงที่หนึ่งทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้กันต่อเจ้า
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ขอเชิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่กู้วันเสาร์ของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้า ที่วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ